สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมุมศรัทธานะครับ ยังอยู่กับผมอรุชาอัศวโสตนะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ซึ่งอย่างที่เมื่อวานนี้นะครับ เราได้พูดคุยกันถึงเรื่องของเทศกาลวันวาเลนไทน์ไปแล้วนะครับ ผ่านทางสองท่านนะครับที่เป็นนักวิชาการทางศาสนานะครับ เป็นผู้แทนทั้งศาสนาซิกและศาสนาอิสลามครับ วันนี้ครับเราจะมาต่อกันในเทปที่สองนะครับผม ซึ่งครั้งนี้เราได้มีผู้เชี่ยวชาญนะครับ หรือว่าผู้รู้นะครับในอีกสองศาสนาที่เหลือ นั่นก็คือทางศาสนาพุทธและศาสนาคริสต์นั่นเองนะครับ ต้องขอต้อนรับนะครับและเรียนเชิญนะครับ ศาสนาจารย์ดอกเตอร์วีระชัยโกแวร์นะครับ ประธานองค์กรสหกิจคริสเตียนแห่งประเทศไทยนะครับผม สวัสดีครับ และ อีกท่านนะครับผมนมัสการท่านเจ้าคุณนะครับ พระเมธาวินัยรสนะครับ อาจารย์ประจำบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัยครับผม นมัสการครับหลวงพ่อครับ ทั้งสองท่านนะครับ ให้เกียรติมาในรายการของเรานะครับ เพื่อที่จะพูดคุยกันถึงเรื่องของมุมมองนะครับ เกี่ยวกับความรักและวันวาเลนไทน์นะครับ ที่ผ่านมาในวันเมื่อวานนี้เองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะครับ ที่เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของความรักนะครับ เนื่องจากว่าเทศกาลนี้ก็เพิ่งจะผ่านพ้นไปได้เพียงวันเดียวเองนะครับ และครั้งนี้ครับใครที่ติดตามชมนะครับ รายการของเราอยู่นะครับ วันนี้น่าจะได้มุมมองอีกหลายๆ มุมมองที่มากขึ้นเลยทีเดียว ผ่านอีกสองศาสนาที่เหลือนะครับ วันนี้นะครับต้องขอเริ่มต้นครับกันที่คำถามแรกนะครับ ว่า ความหมายของวันแห่งความรักครับผม ความหมายของวันแห่งความรัก ซึ่งในแต่ละศาสนาเนี่ยจะมีความหมายที่ค่อนข้างที่จะคล้ายหรืออาจจะแตกต่างกันบ้าง แต่ว่าทั้งสองศาสนาทั้งพุทธและคริสต์แตกต่างกันยังไงครับ ต้องขอนมัสการท่านเจ้าคุณก่อนเลยครับ
โอเค ก็ขอเจริญพรท่านผู้ดำเนินรายการ และก็ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน จริงๆถ้าจะถามในพุทธศาสนาเนี่ยมีวันแห่งความรักไหมเนี่ย ต้องตอบตรงไปตรงมาไม่มี เพราะวันแห่งความรักคือ คือทุกๆวัน ถ้าหากว่าจะถือว่าเป็นวันใดวันหนึ่งความรักเนี่ยในในสังคมชาวพุทธเราไม่ได้ถือเป็นวันใดวันหนึ่งวันแห่งความรัก เนื่องจากว่า ทุกๆวันคือวันแห่งที่เราจะต้องมีความรักต่อกัน ที่ในสังคมชาวพุทธเรามีวันแห่งความรักเนี่ยเนื่องจากเรามาถือปฏิบัติกันตามกระแส ของความเชื่อทางสังคมที่ยอมรับ วันแห่งความรักหรือวันวาเลนไทน์ทางทางทางปฏิทินที่สังคมทั่วๆไปหรือโดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนิยมใช้มีการแลกกุหลาบกันอะไรกัน ซึ่งตรงนั้นก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมอื่นที่เข้ามาในสังคมชาวพุทธแต่ในสังคมพุทธจริงๆแล้วไม่ได้ถือว่าใดหนึ่งเป็นวันแห่งความรักแต่ถือว่าทุกวันนั่นแหละน่าจะเป็นวันแห่งความรักถ้าจะเอาจริงๆแล้วเชิญครับ
ครับผมขอบคุณมากครับท่านเจ้าคุณทีนี้ทาง อาจารย์วีระชัยครับ มีมุมมองทางด้านนี้ยังไงบ้างครับในเรื่องของวันแห่งความรักเพราะคิดว่าคำว่าวาเลนไทน์เนี่ยน่าจะมาจากเซนต์วาเลนไทน์ซึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกับทางศาสนาคริสต์โดยตรงเลยครับ
คุยกันง่ายๆนะครับ แท้ที่จริงแล้วเซนต์วาเลนไทน์หรืออะไรพวกนี้ที่ เราได้ได้ยินได้ฟังกันแล้วก็มาปรากฏในปฏิทินอันนั้นมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของของศาสนา
ครับ
มันเป็นกระพี้มันเป็น เปลือกนะฮะที่ นำเอาเข้ามาแต่ว่าก็มีประโยชน์นิดๆก็คือว่ากระตุ้นให้คนเนี่ยได้มองเห็น
ครับ
คุณค่าของความรักเพราะว่าความรักเนี่ยมันเป็นวิถีชีวิต มันไม่ใช่เป็นแต่เพียงความคิดไม่ใช่เป็นการรู้สึกไม่ใช่เป็นการปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นวิถีชีวิตมันเป็น value มันเป็น
ครับผม
คุณค่า ที่อยู่ภายภายใน แล้วก็มันออกมาทางในรูปของการ ปฏิบัติ จากนั้นก็อยากจะให้มองเห็นว่า หลักของ ศาสนาแล้วเนี่ยอย่างที่พระคุณเจ้าได้ได้พูดถึงนะก็เห็นด้วยเลยทีเดียวนะครับว่า ความรักเนี่ยมันไม่ใช่จัดว่าเป็นวันนั้นเป็นเป็นวันนี้แต่ความรักมันเป็นวิถีชีวิตมันเป็น value ที่มันจะต้องปรากฏออกมา ใน ในชีวิตประจำวันที่ใช้กับครอบครัวที่ใช้กับเพื่อนบ้านใช้กับครูอาจารย์ใช้กับประเทศชาติบ้านเมืองใช้กับสิ่งที่ตัวเองศรัทธามันมัน จะต้องเป็นองค์ประกอบเข้าไปในทุกอนูของของมิติของของชีวิตเลยความรักแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ ขยายความนั้นอีกต่อไปฮะขอบคุณนะ
ทีนี้เนี่ยผมขอกลับมาที่ท่านเจ้าคุณบ้างนะครับ จากเท่าที่ผมได้พอที่จะเรียนรู้มาก็คือมันมีคำคำสอนอยู่คำหนึ่งนะครับที่พูดกันมาว่าไม่มีรักก็ไม่มีทุกข์ เรื่องนี้เป็นเป็นความจริงหรือเปล่าครับหรือว่าคือทำไมทางพุทธศาสตร์ของเราถึงมีคำสอนแบบนี้ขึ้นมาแล้วทำไมมันถึงต่างจากศาสนาอื่นที่เน้นย้ำในเรื่องของความรักครับ
สาธุเลยที่ถามคำนี้นะเป็นประเด็นที่ ถ้าฟังตามนั้นคือคำที่พูดกันก็คือ ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์
ครับ
จริงๆตรงนี้เนี่ยเป็นคำแปลเพื่อที่จะให้เข้ากับความคิดของของ ของบางคนซึ่งซึ่งจริงๆแล้วคำนี้มาจากบาลีที่บอกว่าปิยโตชายเตโสโก คือคำแปลตรงคือว่า เมื่อความความกลัว นะครับความกลัวคือภัยเนี่ยย่อมเกิดขึ้นชัยเตย่อมเกิดขึ้นปิยโตจากสิ่งหรือบุคคลอันเป็นที่รัก ถ้าจะพูดขยายความให้ชัดเจนต้องบอกว่าที่แปลว่าที่ใดที่นั่นมีรักที่นั่นมีทุกข์เนี่ยเป็นเพราะรักไม่เป็น จริงๆต้องเข้าใจพื้นฐานตรงนี้ก่อนว่าความรักในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยวางไว้สองระดับ หนึ่งความรักระดับที่เกิดมาจากกิเลสตัณหาก็คือความต้องการอย่างเช่นความรักของหนุ่มสาว ความรักลักษณะนี้เนี่ยจะเป็นความรักที่เกิดจากการต้องการเข้าครอบเข้าครองต้องการเป็นเจ้าของจับจองเป็นของฉันเพียงผู้เดียวนี่
ครับ
อย่างนี้เป็นความรักแบบที่ที่เป็นปิยะเรียกคำว่าปิยะก็แล้วกัน อันที่สองก็คือความรักที่มีเหตุเกิดมาจากคุณธรรม หรือความที่เป็นผู้มีจิตใจสูงความรักลักษณะนี้จะเกิดมาจากคุณธรรมก็คือ หวังปกป้องคุ้มครองดูแลเธอให้มีความสุขแม้ไม่ต้องอยู่ด้วยกันก็ได้
ครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าหากว่าเรามองดูความรักสองอย่างนี้ในครอบครัวเนี่ยถ้าหนุ่มสาวรักกันเบื้องต้นก็คงจะเป็นความรักในระดับ ที่มาจากกิเลสก่อน แต่พออยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยถ้าครอบครัวใดหนุ่มสาวคู่ใดอยู่ด้วยกันแล้วความรักไม่พัฒนาขึ้นเป็นความเมตตา
ครับ
ครอบครัวนั้นหนุ่มสาวคู่นั้นก็คงจะอยู่กันไม่รอดอะ
ครับ
ไอ้ที่ผัวเมียตีกันหนุ่มสาวผิดหวังแล้วฆ่ากันตายเป็นเพราะไม่พัฒนาความรักจากรักที่เกิดจากกิเลสมาเป็นความรักที่เกิดจากคุณธรรมคือเมตตา เพราะนั้นที่บอกว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ก็หมายความว่า ถ้าคุณมีรักแล้วคุณไม่พัฒนาความรักขึ้นที่เกิดจากกิเลสให้เป็นความรักที่เกิดจากคุณธรรม
ครับ
คือจากความรักความใคร่มาเป็นความเมตตากรุณาที่ปรารถนาดีและช่วยเหลือกันให้มีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วเนี่ยคุณก็คงจะเจอความทุกข์แน่นอน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีรักแล้วคุณสามารถพัฒนาความรักขึ้นมาให้กลายเป็นความเมตตาเป็นความรักที่มีคุณธรรมประกอบแล้ว มันก็จะมีความสุขละ
ครับทีนี้เนี่ยพอมามองลงลึกดูไปอีกทีนะครับนั่นเท่ากับว่าความรักในพุทธสองระดับนี้เนี่ยจริงๆแล้วตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ
ใช่
เพราะแบบแรกคือการครอบครอง
ถูก
แต่แบบที่สองคือการต้องการดูแลโดยที่ไม่หวังที่จะครอบครอง
ถูกต้อง
ถ้าอย่างนั้นแล้วในแบบแรกที่เรียกว่าการครอบครองซึ่งมันจะรวมไปถึงเรื่องของการ เขาเรียกว่าความใคร่
อืม
ด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
ทั้งสองอย่างนี้ไม่น่าจะเรียกรวมกันว่าความรักได้หรือเปล่าครับหรือว่ายังคงสามารถที่จะรวมเรียกกันว่าความรักได้ครับ
คือคงต้องมองน้ำมันน่ะ เราเรียกว่าน้ำมันเนาะ
ครับ
คือก็ต้องมีความเป็นน้ำคือมีความเป็นของเหลวอยู่ในขณะเดียวกันน้ำมันก็มีคุณสมบัติที่เหนือจากน้ำมากมาย เพราะฉะนั้นความรักทั้งสองอย่างนี้จะอยู่ด้วยกัน เอ่อมันแล้วแต่ว่าบทบาทขณะนั้นเนี่ยเราจะใช้บทบาทของความเป็นรักแบบกิเลสตัณหาหรือความรักแบบที่เป็นความเมตตา สามีภรรยาถ้าหากว่าอยู่ด้วยกันโดยที่มีแต่ความรักแบบเมตตาเป็นคุณธรรมเพียงประการเดียว อืมก็ต้องบอกว่าคงไม่ต้องมีโครงการทำหมันเนาะ
ครับ
นะแต่ในขณะเดียวกันถ้าจะมีแต่ความรักแบบใช้กิเลสตัณหาเพียงอย่างเดียว อืมก็คงจะเอาเปรียบกันอยู่ด้วยกันลำบาก
ครับผม
เพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องพูดตรงไปตรงมาว่าในขณะที่เราใช้น้ำมันให้เกิดประโยชน์เป็นพลังงานขับเคลื่อนรถยนต์วิ่งไปเนี่ยเราต้องอาศัยความเป็นน้ำคือของเหลว
ครับ
ซึ่งอาจจะเป็นความรักแบบกิเลสในขณะเดียวกันเราก็ต้องอาศัยคุณสมบัติเฉพาะของความเป็นน้ำมันก็คือความรักเป็นคุณธรรมควบคู่กันไปจึงทำให้รถขับเคลื่อนไปได้โดยใช้พลังงานจากน้ำมัน
ครับแสดงว่าถึงแม้ว่าในรักในรูปแบบแรกนะครับที่เรียกว่าการครอบครองเนี่ยอาจจะเป็นความรักที่ค่อนข้างเป็นในแง่ลบถ้าว่ากันตามจริงแล้วแต่จริงๆก็คือมันไม่สามารถแยกจากความรักในแบบเมตตาได้เลย
ไม่มีทาง
ใช่ไหมครับ
อย่างนี้คือคือคือมันอยู่ในขั้นตอนที่ว่า เราจะรู้จักใช้ประโยชน์ของน้ำมัน
ครับ
ถ้าคนที่รู้จักใช้ประโยชน์ของน้ำมันก็จะสามารถใช้คุณค่าจากน้ำมันได้
ครับ
แต่ถ้าหากคุณมีเห็นน้ำมันเป็นเพียงน้ำหรือของเหลวแล้วคุณอยู่ตรงนั้นน่ะก็เป็นเพียงที่ใช้น้ำมันไม่คุ้มค่าเปรียบเหมือนกับการที่คุณมีความรักแต่คุณไม่พัฒนาจิตที่ผูกพันต่อกันเป็นความรักขึ้นมาเป็นความเมตตา คุณก็เหมือนกับคนมีน้ำมันแล้วใช้ไม่เป็น
ครับ
เจริญพร
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ดร.วิรชัยครับในเรื่องของ ความรักในแง่มุมนี้เนี่ยทาง อาจารย์มีความเห็นว่ายังไงบ้างครับ
ท่านที่จริงแล้วคริสตชนเนี่ย ยึดถือตาม คำสอนขององค์พระผู้เป็นเจ้า
ครับ
ความรักจะเป็นสิ่งที่ใหญ่ที่สุด เราได้พูดอย่างนี้ว่า ความเชื่อความหวังและความรักสามสิ่งนี้ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญทั้งสิ้น แต่ว่าความรักนั้นเป็นใหญ่ ใหญ่ที่สุด นะครับ แต่ทีนี้เราต้องให้คำนิยามความรักให้มันถูก ปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวันนี้มันเป็นเรื่องของการให้นิยาม ของความว่าความรัก ไม่ถูกต้อง อย่างที่เราได้คุยกัน ก็คือว่าเราให้นิยามความรักเป็นความใคร่ และก็เราก็ให้นิยามความใคร่ให้มาเป็นความรัก
ครับ
ดังนั้น พฤติกรรมที่ออกไปจึงไม่ถูกต้อง ตามหลักของ คริสตศาสนาแล้วก็จะพูดถึงว่าพระเจ้า เป็นความรัก ไม่ใช่มีความรักนะเป็น ความรัก และก็ในบทบัญญัติ ที่สูงสุด ของ คริสเตียน ก็มีอยู่สองข้อแต่ในสองข้อก็รวมอยู่ในคำเดียว ข้อที่หนึ่งบอกว่าจงรักพระเจ้า ด้วยสิ้นสุดจิตสิ้นสุดใจสิ้นสุดกำลังความคิด และอันที่สอง จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองคือรักเพื่อนมนุษย์ ดังนั้น เมื่อพระเจ้าเป็นความรัก แน่นอนความรักของพระเจ้าเนี่ย จะต้องไม่เป็นความรักที่มีเจือปนในเรื่องของกิเลสหรือว่าตัณหาเป็นความรักที่บริสุทธิ์ และเมื่อความรักอันนั้นได้เกิดขึ้นในจิตใจของคนหนึ่งคนใดเขาก็จะมีความรัก อันนั้นอยู่ในใจของเขา และก็แสดงออก และเมื่อเขารักพระเจ้าได้สิ้นสุดจิตสิ้นสุดใจสิ้นสุดกำลังความคิดของเขาแล้วและก็ด้วยความรักอันเนี้ย เขาก็เอาไปใช้ในความรัก กับรักสามีรักภรรยารักลูกหรือรักเพื่อนบ้านรักประเทศชาติก็รักด้วยด้วยความ บริสุทธิ์ อันนี้จึงเป็นเป็นสิ่งที่ สำคัญในในในกลุ่มของของคริสเตียนที่เราถือปฏิบัติมานะครับยึดความรักและความรักเนี่ยมันมีพลังอย่างยิ่ง ไม่มีพลังอันใดที่มันยิ่งใหญ่เท่ากับพลังของความรัก คนเราจะตายให้แก่กันได้หรือจะให้ในสิ่งดีที่สุดที่ตนเองมีอยู่ได้มันก็ต้องออกมาจากความรัก จริงอยู่ในโลกนี้ มีคนที่อาจจะให้ โดยที่ไม่ต้องรัก แต่ว่าไม่มีใครในโลกที่รักและไม่ให้ แต่นั้นเมื่อเรามีความรักอันบริสุทธิ์เราก็ให้จากสิ่งที่บริสุทธิ์แต่นั้นหลักของ คริสเตียน จึงยึดหลักว่าไม่ใช่เพียงแต่ รัก พระเจ้า รักเพื่อนบ้านและหัวใจที่สำคัญของ คริสเตียนในกลุ่มคริสเตียนก็คือว่าจงรักซึ่งกันและกันและนี่แหละจึงเป็นได้ชื่อว่าเป็นสาวกของพระเยซู
ขอบคุณอาจารย์วีรชัยมากๆเลยนะครับทีนี้ ช่วงนี้เนี่ยเราใกล้จะหมดเวลาในช่วงแรกแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงที่สองเราจะกลับมาถามคำถามที่เหลือต่อซึ่งน่าสนใจไม่แพ้กันนะครับตอนนี้นะครับผมขอถามทิ้งคำถามไว้ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงเบรกก่อนนะครับเพราะจริงๆแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะสงสัยเหมือนกันว่าในเมื่อพระเจ้าท่านสอนมาว่าให้รักทุกคนทีนี้ในโลกแห่งความเป็นจริงเราจะสามารถที่จะรักทุกคนได้เท่ากันจริงหรือครับอันนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่และช่วงหน้ามาดูกันครับ